It's the sort of situation they'll want to capitalise on now. He's found a way through.
Well, now here's a good battle, bicep to bicep.
If they want to counter, they could do with more speed.
Parma nil. So we're already into the second period. A tight old game so far.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับกับรายการที่ชื่อว่าเพชรหรือตมนะครับจากการที่ผมเปิดแพ็คของPlayer of the Week UEFA Champions League ไปครับผมได้ตัวนี้มาครับปีกสารพัดประโยชน์หรือเปล่านะครับผม Galeno นะครับปีกที่มีความเร็วเป็นความอันตรายของเขานะครับผม Galeno ร่างนี้นะครับสูงอยู่ที่176 779เซนติเมตรอายุ 26 นะครับผมเป็นปีก ทีมชาติบราซิลนะครับเล่นให้กับปอร์โต้นะครับผม คือผมเล่นไปประมาณ ตามจริงเล่นมากกว่า 4 เกมนะ แต่ว่าทำไมขึ้นในนี้แค่ 4 เกม หรือว่าแบบว่าไม่นับตัวสำรองอะไรเงี้ยไม่รู้นะ แต่ยิงไม่ได้นะคือผมเล่นไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่าจะรีวิวขนาดไหนนะ เดี๋ยวดู ค่าพลังที่ได้มาครับคือมาในสไตล์ hole player นะครับ เล่นในตำแหน่งริมเส้นนะครับ เล่นได้ทั้งปีกขวาและปีกซ้ายนะครับผม แล้วก็ปีกต่ำด้านซ้ายนะครับผม มาในค่าพลังนะครับ overall อยู่ที่ 92 เมื่อยืนอยู่ในค่า team boost อยู่ที่ 95 นะครับผม ก็มานะครับผม การครองบอลการจ่ายบอลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าสำหรับผมคือส่วนตัวนะ ถือว่ากลางๆไปค่อนข้างน้อยนะสำหรับปีกคือผมชอบปีกที่สามารถจ่ายได้หรือว่า ถ้าจ่ายไม่ได้จริงๆ ค่าพลังการยิงคือต้องมากนะคือตอนนี้จบสกอร์อยู่ที่ 79 เองถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับปีกสำหรับตัวผมนะ 79 ถือว่าน้อยมากส่วนตัวผมนะ ปีกส่วนตัวผมต้องประมาณถ้าจ่ายบอลน้อยก็ต้องแบบว่า ครองบอลได้ อันนี้คือค่าครองบอลเขาคือน้อยมากนะ แต่ว่าความเร็วดูทุกคนใส่กันไปกับโค้ชเทนฮาร์ดคือวิ่ง speed อยู่ที่100เลยนะ และ speed ต้นอยู่ที่ 99 แล้วเราจะไปดูกันรีวิวครับผมว่าเขาจะเป็นเพชรหรือตม แต่ความเร็วเขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับผม จะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังครับผม
Caution and get
มาทุกคนเริ่มการรีวิวครับลองดู Galeno ครับผมดูวิ่งวิ่งไปครับผม
Even try to
วิ่งปั๊บใช้ความเร็วนะครับดูความเร็วของเขาคือความเร็วเขาไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับผมคือแต่ว่าจังหวะแบบว่าจะไปต่อทำไงดีทำไม่ได้นะครับการเปิดบอลการจ่ายบอลน้อยมากนะพยายามวิ่งเบียดเข้ามาเพื่อจะจ่ายง่ายๆให้เพื่อนแต่ก็เล่นยากไปหน่อยครับจังหวะนี้ดูว่าความเร็วครับใช้ความเร็วครับทิ้งหนีมาจ่ายมาให้เพื่อนครับเตโอปาดเข้ามาให้โอติเมนพลิกยิงตุ้มติดครับผมแต่ก็จ่ายมาครับเตโอครับฟึบปึ๊บ Galeno ใช้ความเร็วพิ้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 วพิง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 ปุ๊บไปแต่ก็ไม่ผ่านครับผมก็คือเจ้าตัวมีความคล่องตัวที่น้อยนะครับผมก็เลยทำให้แบบว่า จังหวะหมุนที่จะหนีกองหลังอะไรอย่างงี้ก็จะ ช้าหน่อยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นที่จะเบียดกองหลังอยู่แต่ว่าความเร็วนี่ไม่เป็นสองครับจรวดทางเรียบครับผม ความเร็วนี่คือสุดๆครับผมดูใช้ความเร็วครับพยายามจะหมุนเข้ามากองหลังนี่คือหลงซ้ายหลงขวาแล้วครับ ยิงจะยิงแต่มันช้าดูครับจังหวะพลิกตัวมันช้าก็เลยจะทำจังหวะต่อไปมันได้ยากมากเลยนะครับผม มาแทงมาอย่างนี้ก็คือของหวาน Galeno เลยครับคือความเร็วคือไม่เป็นสองรองใครลิเจนนี่คือต้องแบบพยายามดึงไว้คว้าไว้นะผมแต่ว่าเจ้าตัวดูเราจะพยายามพลิกไปแต่มันช้าไปครับผม ส่วนตัวผมว่าการจังหวะแบบนี้ถ้าเป็นปีกตัวอื่นคือ เฟี้ยวนะแต่ว่าความเร็วผมว่าเอามาเล่นสนุกสนานได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เปิดมานะครับ การเปิดบอลก็จะแบบไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะถึงว่าจะเปิดได้แบบหลอดถือว่าครึ่งหลอดเลยนะเมื่อกี้แต่ว่าเปิดได้แย่มากนะมาช่วงนี้ตัดได้มาพยายามยิงเจ้าตัวง้างเท้าช้ามากนะครับสำหรับการจะยิงนะครับผมแต่ว่าลูกนี้ก็คุกคิกมาได้ครับโอซิเมนยิงเข้าไปง่ายๆครับผม ส่วนตัวก็ง้างเท้าช้าเกินไปนะสำหรับการยิงนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าความเร็วนี่ไม่เป็นสองรองพยายามจะสไลด์ก็เอาไม่อยู่กองหลังจะพยายามจ่ายจังหวะสุดท้ายดูครับผมมันจ่ายได้แย่มากนะครับสำหรับปีกนะแต่ความเร็วของเจ้าตัวคือดีมากถ้ามีค่าแบบการจ่ายเฟี้ยวๆนี่คือสุดยอดเลยนะผมแล้วเจ้าตัวคือเพิ่ม skill หรือว่าเพิ่มพลังอะไรไม่ได้แล้วไง แต่ว่าเอามาเล่นสนุกสนานได้ครับตัวนี้เปิดดูหลอดม่วงเปิดได้เบามากเลงอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ คือแบบรู้สึกเสียดายกับ ความเร็วของเจ้าตัวถ้ามีพลังการจ่ายบอลเฟี้ยวๆหน่อยคือเป็นตัว meta อีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับผมสำหรับ Galeno ตัวนี้นะส่วนตัวผมชอบนะเอามาเล่นแบบว่าเล่นขำๆไม่ได้เอาไปลง rank อะไรขนาดนี้แต่อันนี้ก็ลง rank บ้างไม่ได้ลง rank บ้างนะอัดคลิปมาให้คนดูชมการรีวิวนะเพราะว่า ผมขึ้นD1แล้วไปเจอกองหลังที่มีความเร็วเท่าๆกันอะไรเงี้ยมันสู้ลำบากครับกับกอง ปีกที่แบบไม่สามารถจ่ายหรือว่าชงเองกินเองได้นะครับคือเจ้าตัวยิงเบามากนะเดี๋ยวจะมีจังหวะที่เจ้าตัวได้จังหวะเลี้ยงเข้าไปยิงง่ายๆนะครับแต่ว่ากลับยิงเบามากนะถ้าเป็นตัวอื่นนี่คือไม่เหลือแล้วนะแต่ความเร็วของเจ้าตัวดูไม่มีใครตามทันอ่ะคือพยายามวิ่งตามแต่ตามไม่ทันคือวิ่งตัดเข้ามาอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นนะครับผม มาในสไตล์ hole player หาช่องนะก็ดู มาเจ้าตัวคือหาช่องว่างได้ดีนะครับเดี๋ยวใช้ความเร็วแบบวิ่ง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 พยายามตัดเข้ามาตรงกลางให้เพื่อนนะครับผมให้เพื่อนทำต่อนะ นี่ครับหาช่องว่างให้ตัวเองครับผมพยายามจะเลี้ยงแต่ก็เนี่ยครับช้าไปจังหวะช้าไปหนึ่งจังหวะเสมอนะเนี่ยมีจังหวะที่แบบพยายามจะทำเองกินเองครับผมดูเลี้ยงวนหาจังหวะลายสับสับสับปั๊บปั๊บจะยิงยิงจิตเบามากลูกบอลคือช้ามากครับ ดูแทงมาลูกนี้ครับผมแต่ว่าผมชอบจังหวะแบบนี้นะคือเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางแล้วก็ เหมือนให้เพื่อนวิ่งแล้วเราดึงตัวประกบ3-4ตัวแล้วก็จ่ายมา โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนจากการรีวิว Galeno ครับ ปีกสารพัดประโยชน์คนนี้ เป็นยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดใจเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวเพชรหรือตมนะ ส่วนตัวผมจะตัดเกรดแล้วนะว่าจะเป็นเพชรหรือตม ส่วนตัวให้เป็นกลมไม่เป็นเพชรแล้วก็ตมอยู่ระดับกลางๆ เอาไว้เล่นแบบว่าสายสะสมเอามาเล่นได้ เอามากระชากหรือว่าเลี้ยงกินเวลาได้ไม่สามารถเอาไปแบบทำอะไรแบบขนาดนั้นได้นะครับผมดู ค่าพลังแบบมันแบบว่าไม่สุดไปด้านใดด้านหนึ่งคือมันสุดด้านวิ่งมากกว่ามันไม่มีแบบจ่ายบอลคล่องตัวอะไรที่ทำให้เขาแบบมีความแบบที่จะเอาไปหน้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนตัวให้ เกรดอยู่ที่ประมาณ 6.5 เต็ม 10 นะครับผมสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นนะครับสำหรับ Galeno ใครไม่ชอบหรือว่าอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นให้แบบเป็นการให้กำลังใจหรือว่ากดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับ Kaling นะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ <laughs> การทำคลิปครั้งนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีการรีวิวทุกวันนะครับผมเป็นการลงคลิปรีวิวทุกตัวนะครับ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์มานะครับผมมีโอซีแมนมีดีมาเรียมีโคพาเมอร์ เผื่อเพื่อนๆอยากให้รีวิวหรือว่า นี่ครับผมคิมมินแจอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าพี่เล่นตัวไหนตัวไหนยังไงสไตล์ยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมสามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ